สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาประยุกต์โปรแกรม Construct 2 นะครับในการฝึกลากเส้นนะครับ ซึ่งเราจะประยุกต์เป็นการฝึกหัดเขียนกอไก่นะครับ ว่าเราจะมีวิธีการใช้ Construct 2 นะครับทำโปรเจกต์แบบนี้ทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เปิด Construct 2 ขึ้นมา ไปที่เมนูไฟล์ New นะครับ New Empty Project กด Open จากนั้นกำหนด Windows Size นะครับเป็น 768 1280 กด Enter นะครับ คลิกลงไปที่หน้าจอนะครับ เปลี่ยน Layout Size เป็น 768 1280 เช่นเดียวกันนะครับ กด Enter คลิกลงไปที่หน้าจอนะครับ แล้วทำการปรับขนาดหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ คลิกขวา Insert New Object เพื่อจะสร้าง Background ขึ้นมาก่อนนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น Sprite ตั้งชื่อว่า BG นะครับ กดปุ่ม Insert แล้วเราก็ไปโหลดนะครับภาพ Background ของเราเข้ามานะครับในที่นี้นะครับ เตรียมภาพ Background ไว้แล้วนะครับ Snap to Grid นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ Background จากนั้นนะครับคลิกขวา Insert New Object นะครับ เลือก Sprite นะครับเราก็จะไปตั้งไปนำภาพตัวอักษรเข้ามานะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่า กอไก่กันแล้วกันนะครับ กอไก่กดปุ่ม Insert นะครับ คลิกลงไป จากนั้นเราก็ไปโหลดภาพนะครับกอไก่ที่เราเตรียมภาพไว้เข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็วางไว้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เมื่อได้กอไก่แล้วนะครับ เราก็จะนำภาพไก่เข้ามาประกอบฉากนะครับ คลิกขวา Insert New Object เลือก Sprite เหมือนเดิมนะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่าไก่ กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปนำภาพไก่เข้ามานะครับในโปรเจกต์ของเรานะครับ ปิดลงไปนะครับ ในส่วนของตัวไก่นี้ก็จะใส่ behavior นะครับ ไปที่ behavior กดบวกนะครับ แล้วก็จะใส่ behavior sign นะครับ กด add เข้าไป แล้วก็ปิดนะครับ จากนั้นก็จะมากำหนดค่า movement นะครับ ในที่นี้จะให้เป็น vertical นะครับ period 1 magnitude 10 นะครับ ทีนี้ active on start นะครับ เราจะยังไม่ให้ active ก็จะให้เป็น no ไปก่อนนะครับ เมื่อได้ไก่กับกอไก่แล้ว เราก็จะมาใส่เอฟเฟกให้นะครับ โดยการคลิกขวา insert new object เลือก particle นะครับ กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพนะครับ ที่เราจะใช้ทำ particle ในที่นี้จะใช้รูปดอกไม้ก็แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วปิดลงไปนะครับ มากำหนด property ของ particle นะครับ spread clone 360 นะครับ continuous ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น one shot speed นะครับ จะใช้ 400 นะครับ ไซส์ตรงนี้ก็เอาสัก 50 ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เมื่อกำหนดค่าตรงนี้เสร็จนะครับ เราจะนะครับใช้อะไรบ้างในโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็จะมีในส่วนของ Canvas นะครับ แล้วก็คลิกขวา Insert New Object นะครับ ถ้าใครไม่มี Canvas ก็จะต้องทำการติดตั้ง plugin ก่อนนะครับ Canvas ตัวเนี้ย กดปุ่ม Insert เข้ามานะครับ แล้วคลิกลงไป 1 ครั้งนะครับ เมื่อเปิดหน้าต่างสร้าง Canvas เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปิดได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ให้ทำการกำหนดนะครับกำหนดขนาด Canvas นี้นะครับ ให้มีค่าเท่ากับหน้าจอนะครับเราจะใช้วิธีการขยายอย่างนี้ก็ได้นะครับ จับลากขยายเลยนะครับ ให้มีค่าเท่ากับหน้า layout ของเราเลยนะครับถ้าเราคลิกลงไปก็จะเห็นไซส์นะครับ หรือจะพิมพ์ตัวเลขแบบนี้เลยก็ได้ เมื่อได้ Canvas แล้วนะครับ เราจะใช้อะไรอีก เราก็จะมีเมาส์นะครับ คลิกขวา Insert New Object เมาส์เข้ามานะครับ เราจะใช้เมาส์ในการวาดนะครับ และเราก็จะทำการสร้างจุดนะครับ ให้เป็นไกด์หรือว่าเส้นทางนะครับในการลากโดยการคลิกขวา Insert New Object เลือก Sprite นะครับจุดก็จะตั้งชื่อว่า dot นะครับ dot กดปุ่ม insert แล้วคลิกลงไปนะครับ จากนั้นจะกำหนดนะครับไซส์ resize ตรงนี้ให้เหลือสัก 20คูณ20 ก็พอนะครับ จุดเล็กๆนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ พร้อมกับใช้ถังสีนะครับ เลือกเป็นสีดำก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้นะครับ brush tool นะครับ มาคลิกลงไปนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับเป็นจุดดำๆแล้วก็ปิดลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ snap to grid ออกนะครับ ในแต่ละจุดที่เราจะวางนะครับ เราก็มาใส่นะครับ instance variable เข้าไปให้จุดนี้นะครับ คลิก instance variable กดบวกนะครับตั้งชื่อว่า connect นะครับ แปลว่าเชื่อมต่อ type ตรงนี้ให้เป็น boolean นะครับ กดปุ่มโอเค แล้วก็ปิดลงไปนะครับ จากนั้นทำการซูมหน้าจอเข้ามาใกล้ๆนะครับ Control แช่ไว้หมุนเมาส์ตรงกลางนะครับเพื่อเราจะได้วางจุดนะครับ จุดที่ 1 นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ จากนั้นก็ Control แช่ไว้นะครับ ลากเป็นจุดที่ 2 ออกมานะครับ Control แช่ไว้ลากจุดที่ 3 Control แช่ไว้ลากไปจุดที่ 4 นะครับ Control แช่ไว้ลากไปจุดที่ 5 นะครับ Control แช่ไว้ลากไปจุดที่ 6 Control แช่ไว้ลากไปจุดที่ 7 นะครับ Control แช่ไว้ลากไปจุดที่ 8 Control แช่ไว้ลากไปจุดที่ 9 แล้วก็ Control แช่ไว้ลากไปจุดที่ 10 นะครับ จะเห็นว่าเราจะใช้จุดเชื่อมต่อทั้งหมด 10 จุดนะครับ ทีนี้ก็ให้ทำการนะครับ ดับเบิลคลิกจุดนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราจะมีแค่จุดเดียวนะครับ เราจะทำการนะครับ duplicate หรือว่าเพิ่มจุดนะครับใน Image ตัวนี้นะครับ ให้มีทั้งหมดอยู่ 10 จุด เท่ากับจำนวนจุดที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยการคลิกขวาตรงนี้นะครับ duplicate เป็น 2 นะครับ 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคนะครับ จะมีทั้งหมด 10 เฟรมนะครับ ภาพนี้มีทั้งหมด 10 เฟรม เท่ากับจำนวนจุดที่เรา Copy ออกมานั่นเองนะครับ จากนั้นคลิกขวา Insert New Object นะครับ เลือก Sprite นะครับ จะตั้งชื่อว่า line นะครับ line กดปุ่ม Insert นะครับ คลิกลงไป แล้วก็มากำหนดไซส์นะครับ ในที่นี้ line ก็จะใช้ขนาดสัก 30 ก็แล้วกันนะครับ 30 คูณ 30 กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็จะใช้สีแดงนะครับคลิกลงไปตรงนี้ให้เป็นสีแดง แล้วก็ใช้ brush tool หรือว่าแปรงนะครับเป็นวงกลมนี่แหละ ปรับขนาดตรงนี้นะครับให้เป็น ขนาดไซส์ 30 นะครับ แล้วก็ คลิกลงไปนะครับ แล้วก็ปิดได้เลยนะครับ จากนั้นให้นำจุดนะครับลายตัวนี้ออกไว้ข้างนอกโปรเจกต์แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับ สร้าง Object ต่างๆ ครบแล้วแบบนี้นะครับ เราจะไปกำหนดค่าใน Event Sheet กันนะครับ ว่าให้มีการลากและให้เกิดเส้นทำยังไงนะครับ มาที่ Event Sheet ครับนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวาที่ว่าง Add Global Variable นะครับ ตั้งชื่อตัวแปรว่าเขา กดปุ่มโอเคนะครับ คลิกขวา Add Global Variable ตั้งชื่อตัวแปรว่า mouse x กดปุ่มโอเค คลิกขวา Add Global Variable ตั้งชื่อตัวแปร mouse y นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ เราจะใช้ตัวแปร 3 ตัวนะครับ จากนั้นให้ add event ขึ้นมา ไปที่ System นะครับ เลือก on start of layout จากนั้นไปที่ add action แล้วก็เลือก canvas นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ทำการ clear canvas นะครับ ดับเบิลคลิกที่ clear canvas นะครับ จากนั้น add action ไปที่ canvas นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็มาที่ set line setting นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เปลี่ยน line cap ตรงนี้นะครับ จาก BUTT ให้เป็น round นะครับ คลิกที่ปุ่ม Done คำสั่งบรรทัดที่ 2 นะครับ add event ขึ้นมา เลือกคำสั่งเมาส์นะครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็เลือก on click นะครับ คลิกที่ปุ่ม done จากนั้น add action ไปที่ system นะครับ set value เลือกตัวแปรที่ชื่อว่า mouse x นะครับ จากนั้น value ให้ลบ0ออก แล้วพิมพ์ mouse นะครับ dot x done add action อีกครั้งหนึ่งไปที่ system นะครับ set value ทีนี้ให้เปลี่ยนเป็น mouse y นะครับ ลบ0ออก พิมพ์ mouse นะครับ แล้วก็ dot y นะครับ กด enter done ทีนี้คำสั่งบรรทัดที่ 3 นะครับ add event ขึ้นมา เลือก mouse นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง mouse button is down นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วคลิกที่ปุ่ม done จากนั้น add action นะครับ ไปที่ canvas นะครับ แล้วเลื่อนลงมาที่นะครับ begin path นะครับเริ่มสร้างเส้นทางนะครับ begin path จากนั้น add action ไปที่ canvas อีกนะครับ แล้วเลือกคำสั่ง move to นะครับ ตรงนี้ move to ดับเบิลคลิกเข้าไป ในส่วนของค่า x ลบ0ออกนะครับ พิมพ์ mouse dot x กด enter นะครับ แล้วก็ในส่วนของค่า y ลบ0ออกนะครับ พิมพ์ mouse dot y นะครับ กด enter แล้วก็คลิกที่ปุ่ม done นะครับ จากนั้น add action อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ canvas นะครับ เลือกคำสั่ง line to นะครับ เลือกคำสั่ง line to ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนของค่า x ก็เหมือนกันครับ ลบ0ออก พิมพ์ mouse dot x นะครับ กด enter แล้วก็ค่า y นะครับ พิมพ์ mouse dot y นะครับ กด enter แล้วก็คลิกที่ปุ่ม done นะครับ จากนั้นนะครับ action ที่ 4 นะครับ action ที่ 4 เราก็คลิกที่ add action ขึ้นมา ไปที่ canvas อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะเลือกคำสั่ง draw path นะครับ ตรงนี้ draw path ดับเบิลคลิกที่ draw path ขึ้นมานะครับ และก็ให้เลือกนะครับสีที่เราจะใช้ลากนะครับ ซึ่งค่า default ก็คือค่าสีดำนะครับ ก็คือ black ในที่นี้จะเปลี่ยนเป็น red นะครับ เป็นสีแดงนะครับ การพิมพ์ให้พิมพ์ในเครื่องหมาย double quote ด้วยนะครับ line width นั่นก็คือขนาดของเส้นนะครับ เราจะให้เส้นมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้จะให้เส้นมีขนาด 40 พิกเซลนะครับ ให้มันหนาๆนิดนึงนะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done แล้วก็ add action นะครับขึ้นมาไปที่ system แล้วก็ set value อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกตัวแปรที่ชื่อว่า mouse x นะครับ ลบศูนย์ออกนะครับ พิมพ์เมาส์ลงไป แล้วก็ dot x done นะครับ add action system set value ทีนี้เปลี่ยนเป็นตัวแปร mouse y นะครับ ลบศูนย์ออก พิมพ์เมาส์ลงไปนะครับ แล้วก็ dot y กด enter done นะครับ นี่คือในส่วนของการนะครับสร้างเส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองรันคร่าวๆกันดูก่อนนะครับคลิก run layout ดูนะครับ เมื่อ run layout ขึ้นมานะครับ เราลองคลิกลงไปที่กอไก่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนเมาส์ดูนะครับ เราจะเห็นว่ามีเส้นสีแดงนะครับ ขนาด 40 นะครับ ติดมากับปลายเมาส์ของเราแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราสร้างเส้นได้แล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างนะครับการตรวจสอบในการลากว่าครบทุกจุดหรือยังนะครับ เราจะทำยังไงนะครับแล้วก็กลับมาที่ Event Sheet ของเรานะครับ มาที่ Add Event นะครับ จากนั้นนะครับ ขณะที่เราลากนะครับ เราก็จะให้มีจุดตรงนี้นะครับ ไปชนกับจุดดำนะครับ line ไปชนกับจุดดำแล้วก็เราก็เลือก line นะครับ line on collision with another object นะครับ การชนนะครับ click to shoot มาชนกับ dot นะครับ จุดดำๆที่เราเรียงไว้ 10 จุดนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็ done ถ้ามีการชนนะครับ จากนั้นคลิกขวาขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก add another condition นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ dot นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือก is boolean instance variable set นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ซึ่งเราจะใส่ตัวแปรคำว่า connect ไว้แล้วนะครับ แล้วก็คลิกที่ done ได้เลย จากนั้นให้คลิกขวาที่ connect แล้วก็เลือก invert นะครับ คลิกขวาตรง dot นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ add another condition นะครับ แล้วก็เลือก mouse นะครับ เลือก mouse button is down จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ add action ขึ้นมา ให้ dot นะครับ เมื่อโดนชนนะครับ เราก็ set boolean นะครับ ดับเบิลคลิกที่ set boolean ให้จุดนั้นถูกชนเรียบร้อยเป็นจริงนะครับ ก็ true done เสร็จแล้ว add action นะครับ system นะครับทำการ add to เพิ่มค่าเขาทีละหนึ่งนะครับ done โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาเช็คว่ามันโดนชนทุกจุดครบหรือยังทำยังไงนะครับ เราก็ add event ขึ้นมา ไปที่ system นะครับ แล้วก็เลือก compare variable นะครับ ตรวจสอบค่าตัวแปรเขานะครับ equal to นะครับ value 0 เราก็ลบออกนะครับ มีค่าเท่ากับ dot นะครับ เราก็พิมพ์ dot ขึ้นมาแล้วก็เลือก dot สีดำนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์จุดลงไปนะครับ แล้วก็เลือก animation frame เขานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ใส่-1นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done คลิกขวาที่ System นะครับ แล้วก็ add another condition ไปที่ System ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็เลือก trigger 1 while true นะครับ ทีนี้ถ้า dot นะครับถูกชนครบทุกจุดแล้วนะครับ ก็ถือว่าวาดสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็ add action ขึ้นมาให้ไก่นะครับ ดับเบิลคลิกที่ไก่ แล้วก็มา set active นะครับ ให้ไก่นั้นเป็น active นะครับ ให้ไก่ขยับได้นั่นเอง จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ run layout นะครับ เราก็ลองวาดดูนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อวาดครบก็จะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ให้เจ้าลายนะครับ ไปชนจุดนะครับ วิธีการนะครับทำอย่างไรนะครับเราก็จะมาเพิ่มคำสั่งกันตรงนี้นะครับ add event ขึ้นมา ไปที่ system นะครับ แล้วก็เลือก every tick นะครับ every tick แล้วก็ add action ให้ line นะครับ set position เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ตำแหน่ง x ลบ0ออกนะครับ พิมพ์ mouse dot x แล้วก็ y ลบ0ออกนะครับ พิมพ์ mouse dot y นะครับ นั่นก็คือนะครับ เราจะให้ลายที่เป็นจุดวงกลมนี้ติดปลายเมาส์ไปตลอดเวลานะครับ เพื่อให้นะครับลายตัวนี้ไปชนกับจุด แล้วก็ให้มีการนับจุดขึ้นมานั่นเองเดี๋ยวเราจะมารันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดที่1นะครับ เมื่อเราเริ่มลากนะครับ มีการชนนะครับ ชน ชน ชนจุด dot ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อชนครบ เรียบร้อยนะครับ เมื่อชนครบทุกจุดแล้วเราจะเห็นว่าไก่ตัวนี้ก็จะ มีการเคลื่อนไหวหรือว่ามีแอนิเมชันปรากฏนะครับ ทีนี้ เราจะให้นะครับดอกไม้นะครับแสดงเป็นดาวกระจายออกมาจากไก่กอไก่นะครับ ให้รู้ว่าคุณวาดสำเร็จแล้ว คุณลากเส้นสำเร็จแล้วทำไงนะครับ แล้วก็มาเพิ่มคำสั่งนะครับ เราก็ add action ขึ้นมานะครับ ไปที่กอไก่นะครับ ไปที่กอไก่ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเลือก spawn another object นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา click to shoot นะครับ ให้เลือกเป็น particle นะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทดสอบความสมบูรณ์นะครับ เมื่อเริ่มต้นจะเห็นว่าเราจะมีลายนะครับ ติดปลายเมาส์ของเรามานะครับ พอเราคลิกไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เริ่มวาดนะครับวาดให้ไปเชื่อมเส้น นะครับ ให้ไปเชื่อมจุดดำนะครับ ทุกจุด พอครบทุกจุดแล้วก็จะมี ดอกไม้ดาวกระจายออกมา พร้อมกับไก่เต้นขึ้นมานะครับ นั่นก็คือแสดงว่าการลากนี้สำเร็จแล้วนะครับ นี่คือวิธีการประยุกต์นะครับคำสั่งนะครับในการลากเส้นแล้วก็ไปประยุกต์ในการฝึกเขียนกอไก่นะครับ ทีนี้ถ้าต้องการนะครับไม่ให้เห็นจุดลายนะครับ ขณะที่ทำการลากเส้นทำยังไงนะครับ เราก็สามารถจะซ่อนไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็กลับมาที่ Layout นะครับ คลิกไปที่ลายของเรานะครับ จากนั้นมาเลือกคำสั่ง visible ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เป็น invisible นะครับ ก็คือซ่อนไม่ให้เห็นจุดเวลาเราลากเมาส์นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมารันทดสอบดูนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เราขยับเมาส์ก็จะไม่เห็น ลายสีแดงเราแล้วนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราคลิกลงไปนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อจุดไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อลากครบจุดสุดท้ายนะครับก็ดาวกระจายไก่ก็เต้นแบบนี้นี่เองนะครับ ขึ้นอยู่กับการประยุกต์ของเรานะครับ ว่าเราจะประยุกต์อย่างไรนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ